โอ้ยพี่เป๋าไม่หนึ่งทีคูณมาเบิ่มบ้ามอีก3 2ล็อกวายไปบางไม่8,000กูพอแล้วกระเป๋าไม่หนึ่งทีปัง6,000โ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
โอ้ยโดนใจฉันฟันเหล็กเด็กแนวหน้าตาบองแบวน่ารักจังเลยมาครับผมก็ รักสวัสดีมาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่หน้าเกมของพี่โจรปนสุดแสบของเรานะโสไปหวดก็เลยไป20นะจ๊ะวันนี้ตรงนี้340มาล็อกวายไปไม่มีอะไรในกอไผ่โดดเดียวเดียวได้ในต้องนี้ปูนาข้างเกตัวใหญ่ถ้าไม่มี โอเคครับผมงานเข้าแล้วกูไหลวายมาแล้วในกระเป๋าหนึ่งก่อนเจได้ไหมเจ้าโอ้ยชิบหายแล้วของโป๊ง งานเขาที่เราเฟส เราใกล้โอเคมีเจมาหนึ่งดีแล้วไหลเจเคโอ้ยจะหมดแล้วนะสู ใส่ดิกระโปกูจะใส่ดิกระใส่ดิกระโปคิวมาสวยงามสเกตเตอร์มาสองแล้วยังไงต่อพี่ท่านเหลือ100สุดท้ายลงไหมลงลงไหมลงลงไหมลงยังไหมลงโอ้ยกูจะเป็นตะเกียบแทวาโชดึงลงมาเพื่อนดึงลงมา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 เรียบร้อยมาจนได้ โอ้เกือบหลับซะเนี่ยสิสายหน้าแม่งจะมากอะไรบัง โอเคเล่าไปโอ้ยมีคิวเว้ย หลายตู้เต็มมาเพื่อน ไม่ไหลด้วยโอ้ยโดนใจฉันมีล็อกไว้ไป260ไปกันต่อเลยเองกระเป๋ามาสวยงามไป270ไหลกระเป๋าไปอีกหนึ่งทีกระเป๋าแดงแสลงหัวใจเอ้ยตูงตองมาดีลูกไหลไปไหลไปบอกให้ไหลไปโอเคมีบิ๊กก่อนเลยงานนี้มา 2,250 โอ้ถือว่าใช้ได้นะครับ ล็อกวางไปแล้ว โอ้โหโดนใจฉันปันเหล็กเด็กแนวหน้าตาบองแบวน่ารักจังเลยแต่อาโนเนะ กีถูกมากเลยอยากบอกจังเลยว่าฉันชอบเธอแบงค์บาทแบงค์บาทสวย โอเคไม่1,500พี่ว่าไงพี่ก็บอกเลยว่าจัดไปนะพี่ชอบมากเลย คูณ12ไปคิวไรมา เค1ไม่ลง เคมาแล้วยังไงต่อ J2 ได้ไหม J2 ไม่ลงโอ้ยแย่จุงเบย ยังไงก็เล็กเดียวหน้าตาบองแบวโอเค วันนี้พี่เขาแลมมา มีคิวมีคิวมามีอะไรต่อชุมทองหนึ่งได้ไหมโอ้โหไปลงช่องสอง <laughs> โอ้ยไม่800ครับเลยสองหมุนสู่เอาหน่อยดิ ใส่ที่กระโปรงหนึ่งใส่ที่กระโปรงสองโอเคมีเป่า มา เร็วยังไงต่อโอ้โหว้าวไปโอเคครับผมมา680นะไม้นี้เป็น20เรามาที่ 5,700นะครับผมไปกันต่อเลย วันนี้ขอเบ็ด200เลยได้ไหมไปหนึ่งทีโอ้ยโดนใจฉันเว้าไปสนิทเลย ชิบหายแล้ว โอ้โหฟันเล็กเดียวโอ้เจกิเตอร์มาสองคอ สองโตแล้วยังไงต่อ อะไรไปได้ไหมมีอะไรต่อมีแบงมาแบงมาแล้วขอรายหน่อยบึมบัมบึมบัมเซมเบ ดึงลงมาเพื่อน scatter โอ้ยเรียบเดิมเลยถูเป็น200เอาหน่อยสิ โดนใจฉันปันเล็กแมวมีคิวมาก่อนสวยงามลูกพ่อดอกนี้ไปครับผมไหลไปถึงดีไหมมีอะไรต่อไปโดนเดียวเดี๋ยวไอ้ในท้องเล่บ้าไป2,600แล้วกูได้เลิกแน่นอน ไหลเปล่าไปยังไงต่อโอ้ยพี่เป๋าไม่หนึ่งทีคูณมาบึ้มบั้มอีก3,200ล็อกวายไปบางไปอีก8,000กูพอแล้วกระเป๋าไม่หนึ่งทีปัง6,000โอ้ยตู้นั้นไม่เก่งใจใคร ไป22,500ครับผมได้เล่นมีเคมา อ่ะแล้วยังไง ยังไงมันเสียวตรงไหนไม่รู้ตอนเธอไม่อยู่นะผมมันก็กระจายกระเต็งกระปุ๊บ เฮ้ยได้เสียวเลยครับเจมาเต็มข้อละแบงค์สองก่อนดิเพื่อนโอ้ยเค โอเคได้มาอีกพันอุ้ย15,000เลยว่ะเอ้ยของแท้ วิ่งไหมจ้าคิวมาคิวมาเลยไงต่อโอ้โหเราไปไม่เป็นไรคิวมาหนึ่งที แล้วเคหนึ่งได้ไหมโอเคเอหนึ่งเจสองมาเต็มข้อเลยโอ้ยนิดเดียวครับ โอ้โหโดนใจฉันเป็นเหล็กแมวหน้าตาบองแบวมีเอมาด้วยแล้วขอแบ่งสองนาถุงทองช่องหนึ่งมีคิวมาแล้วถุงทองอยู่สายอุ้ยอยู่สองอีก โอเคเท่าไหร่แล้ว8,400หัวอะไรก็ได้คูณ17บอกตรงว่าฉันรักเธอ อุ้ยมาพี่เป๋าใหม่6,800ไปดิละยังไงต่อพี่ไหลหน่อยโอเคกูเลิกเลยครับผมมาเท่าไหร่ครับนี้57,980กำไรประมาณ60,000ครับทุกคนโอ้โหฝากเบอร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye